ข้อสิบ ข้อความแต่ละข้อต่อไปนี้เป็นจริงหรือไม่ เพราะเหตุใด ข้อหนึ่ง cos พายส่วนสองบวกพายส่วนสามเท่ากับ cos พายส่วนสองบวก cos พายส่วนสามอ่ะมาดูที่ข้อหนึ่งนะคะ วิธีการตรวจสอบก็คือเราจะต้องรู้ว่าข้างซ้ายเท่ากับข้างขวาหรือไม่นะคะ ก็ ลองทำดูนะคะ cos พายส่วนสองบวก พายส่วนสาม ก็คือ cos คูณไขว้ขึ้นไปสามพายบวกสองพายส่วนหก นะคะ อ่ะอันนี้เราทำข้าง ซ้ายก่อนนะคะ left side นะคะ ก็จะเท่ากับ cos ห้าพายส่วนหก cos ห้าพายส่วนหกมีค่าเท่าไหร่นะคะ ก็แปลงมุมเป็น cos พายลบพายส่วนหก จากวงกลมหนึ่งหน่วย นะคะหลักของวงกลมหนึ่งหน่วย จุดนี้คือคู่พาย จุดนี้คือคี่พาย นะคะ อันนี้คือ หมุนไปในทิศทวนเข็มนาฬิกาเมื่อเซตาเป็นบวก หมุนไปในทิศตามเข็มนาฬิกาเมื่อเซตาเป็นลบ นะคะ cos เซตาคือค่าบนแกน x sin เซตาคือค่าพิกัดบนแกน y นะคะ นี่คือหลัก อ่า แล้วก็หลักการแปลงมุม แปลงมุม n พาย บวกลบเซตาตอบตัวเดิมเครื่องหมายตาม quadrant นะคะ อันนี้หลักการแปลงมุมที่ต้องทราบ ตอบตามตัวเดิมเครื่องหมายตาม quadrant นะคะ อ่า เราก็มาดู cos พายลบห้าลบพายส่วนหก พายคือจุดนี้ใช่ไหมคะ ลบก็คือไปในทิศตามตามเข็มนาฬิกา พายส่วนหกอยู่ใน quadrant ที่ลบแล้วอยู่ใน quadrant ที่สองนะคะ quadrant ที่สองค่า cos เป็นลบเพราะว่า ค่า sin เท่านั้นที่เป็นบวก นะคะ quadrant ที่สอง sin เป็นบวก เพราะฉะนั้น cos เป็นลบ cos พายส่วนหกนะคะ ก็จะได้เป็นลบ cos สามสิบองศาคือลบ รูทสามส่วนสอง ลบรูทสามส่วนสองนะคะ ต่อไปทำในข้างขวาบ้าง right side ข้างขวา cos พายส่วนสองบวก cos พายส่วนสาม อ่า cos พายส่วนสองคือณจุดนี้นะคะ บวกจากศูนย์ไปอีกพายส่วนสอง cos คือแกน x จุดนี้คือจุด ศูนย์ หนึ่ง x คือศูนย์ บวกกับ cos พายส่วนสามคือ cos หกสิบองศาคือหนึ่งส่วนสองเพราะฉะนั้น คำตอบใน ข้างขวาคือหนึ่งส่วนสองเราจะได้ว่าลบรูทสามส่วนสองไม่เท่ากับหนึ่งส่วนสองนะคะ ดังนั้น เขาบอกว่าเท่ากัน เพราะฉะนั้นจึง ตอบว่า ผิดนะคะ false เป็นคำตอบที่ผิด แล้วก็ได้ทำการพิสูจน์แล้วเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปข้อที่สอง ไซน์พายส่วนสาม cos พายส่วนหกบวก cos พายส่วนสามไซน์พายส่วนหกเท่ากับหนึ่ง ข้อที่สองนี้นะคะ เราทราบค่าพายส่วนสามแล้วพายส่วนหกรู้แล้ว cos พายส่วนสามรู้ไซน์พายส่วนหกรู้ เพราะฉะนั้นแทนค่าเลยนะคะ ไซน์พายส่วนสามคือไซน์ หกสิบองศาคือรูทสามส่วนสองคูณกับ cos พายส่วนสาม cos สามสิบองศาคือ รูทสามส่วนสองบวก cos หกสิบองศาคือหนึ่งส่วนสองคูณไซน์พายส่วนหกคือไซน์สามสิบองศาคือ หนึ่งส่วนสองนะคะ ก็จะได้คำตอบเป็น สามส่วนสี่บวกหนึ่งส่วนสี่เท่ากับสี่ส่วนสี่เท่ากับหนึ่งนะคะ คือข้างซ้ายเท่ากับหนึ่งข้างขวาเขาบอกว่าเท่ากับหนึ่งพอดี เพราะฉะนั้นข้อสองจึงตอบว่า ถูกต้อง นะคะ ต่อมา ข้อสาม ไซน์ พายส่วนหก ไซน์พายส่วนหกบวกไซน์พายส่วนสามเท่ากับไซน์พายส่วนสอง เออเราก็รู้ค่าพายส่วนหกพายส่วนสามพายส่วนสองแล้วใช่ไหมเราจึงแทนค่าได้เลยนะคะไซน์พายส่วนหกคือ หนึ่งส่วนสอง บวกไซน์พายส่วนสามคือ รูทสามส่วนสองเท่ากับไซน์พายส่วนเอ่อเท่ากับเท่าไหร่หนึ่งบวกรูทสามส่วนสองนะคะนี่คือข้างขวา อ่ะขอโทษค่ะข้างซ้ายนะคะ ตรงนี้นะต่อไปไซน์พายส่วนสองคือณจุด นี้ใช่ไหมคะณจุดนี้ไซน์พายส่วนสองไซน์คือแกน y คือหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นไซน์พายส่วนสองคือหนึ่งเท่ากับ right side จะพบว่าหนึ่งไม่เท่ากับหนึ่งบวกรูทสาม ส่วนสอง นะคะหนึ่งไม่เท่ากับรูทสามส่วนหนึ่งบวกรูทสามส่วนสองเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้จึงผิดนะคะ ต่อมาข้อสี่ cos พายส่วนหกบวกสอง cos พายส่วนสามเท่ากับห้า cos ห้าพายส่วนหก จากข้อสี่เนี่ย ก็เรา ข้างขวาดูข้างขวาก่อนนะคะพายส่วนหกรู้พายส่วนสามรู้เพราะฉะนั้นแทนค่าได้เลย cos พายส่วนหกคือ cos สามสิบองศามีค่าเท่ากับ รูทสามส่วนสองบวกสอง cos พายส่วนสามคือ cos หกสิบองศามีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสองนี้เพราะฉะนั้นจึงได้เป็นรูทสามส่วนสองบวก หนึ่งนะคะมีค่าเท่ากับรูทสามบวกสองส่วนสอง นะคะ ต่อมาข้างซ้ายเอ้ยขอโทษค่ะอันนี้ข้างซ้ายต่อไปข้างขวา เอ่อข้างขวาคือ cos ห้าพายส่วนหก cos ห้าพายส่วนหก เราก็ทำการแปลงมุมเป็น cos พายลบพายส่วนหก นะคะ จัดอยู่ในรูปที่เราคุ้นเคยพายคือจุดนี้ลบอีกพายส่วนหกลบไปในทิศตามเข็มนาฬิกาอีกพายส่วนหกคือจุดนี้เพราะฉะนั้นอยู่ในควอดแรนต์ที่สองไซน์เป็นบวกนะคะและ cos เป็นลบเป็นลบ cos พายส่วนหกตามหลักการแปลงมุมคือตอบตัวเดิมเครื่องหมายตามควอดแรนต์นะคะก็จะได้เป็นลบ cos พายส่วนหกคือ cos สามสิบองศาจึงเป็นลบรูทสามส่วนสองเป็นคำตอบนะคะ ดังนั้น จะพบว่า รูทสามบวกสองส่วนสองไม่เท่ากับ ลบรูทสามส่วนสอง อย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นคำตอบในข้อสี่จึง ผิด ต่อมาในข้อห้าข้อสุดท้าย cos พายส่วนสี่พายส่วนสี่ทราบมุมพายส่วนสี่ทราบพายส่วนสองทราบเพราะฉะนั้นแทนค่าได้เลยพายส่วนสี่คือรูทสองส่วน cos พายส่วนสี่คือรูทสองส่วนสองไซน์พายส่วนสี่คือรูทสองส่วนสอง นะคะเพราะฉะนั้นได้เป็น รูทสองนะคะสำหรับข้างซ้ายนะต่อไปข้างขวา left side ไซน์พายส่วนสองคือ อยู่นะตรงจุดนี้นะคะพายส่วนสองไซน์คือแกน y แกน y คือหนึ่งเพราะฉะนั้นจะได้ว่า ไซน์พายส่วนสองคือหนึ่งจะพบว่ารูทสองไม่เท่ากับ หนึ่ง นะคะ ดังนั้นคำตอบจึงตอบว่า false ผิดนะคะ จากในข้อ สิบ นี้เนี่ย ก็ใช้หลักการเดิมเช่นกันนะคะ ก็คือวงกลมหนึ่งหน่วย ค่อยๆไล่มุมนะคะ แล้วก็แทนค่ามุมที่ทราบค่าไปนะคะ รู้ว่า cos คือพิกัดบนแกน x sin คือพิกัดบนแกน y จตุภาคแต่ละจตุภาคอะไรเป็นบวกท่องว่า all sin แทน cos การแปลงมุม n pi บวกลบเซตาใช้หลักการตอบตัวเดิมเครื่องหมายตาม quadrant นะคะ แล้วก็เนื่องจากมุม สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ มีการใช้เยอะนะคะ ก็พี่ก็จะสรุปนะคะ มุม ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เคยสรุปไปให้ดูแล้วครั้งหนึ่งด้วย พายส่วนหก พายส่วนสี่ และพายส่วนสาม ก็คือหกสิบ สี่สิบห้า สามสิบ ไซน์ cos แทนนะคะ ไซน์คือ หนึ่งส่วนสอง รูทสองส่วนสอง รูทสามส่วนสอง แล้วก็ รูทสามส่วนสอง อันนี้ cos แล้วนะคะ รูทสองส่วนสอง หนึ่งส่วนสอง ต่อไปแทน หนึ่งส่วนรูทสาม หนึ่งและรูทสาม นี่นะคะ คือ มุมที่ต้องรู้ นะคะ สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ นะคะ ต้องท่องให้ได้นะคะ แทนก็คือหนึ่งส่วนรูทสาม หนึ่ง รูทสาม ไซน์กับ cos ก็จะสลับกันนะคะ โอเค